ร้อยแปดสิบ บาท Y สองตัวมาอีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท Y สามตัวคูณหกมาอีก สามร้อยยี่สิบสี่ บาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BATG Channel นะครับกับผมบอยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสูตรนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์สองที่มีอัตราชนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมถ้าเบื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมสล็อตมาจองเวย์สองนั่นเองทุกคนซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการเล่นตามสูตรนะครับคุณผู้ชมบวกกับการใช้เทคนิคการปั่นห้าอ สิบนะครับเข้ามาช่วยด้วยอ่ะคลิปนี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมลุ้นนะครับอย่าลืมติดตามให้จบกันด้วยนะครับโอเคจังหวะนี้ปีไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้อยู่พอเราปั่นครบห้าครั้งนะครับเราก็กด auto spin นะครับคุณผู้ชมสิบครั้งโอเคครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับโอ้โห ไปลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้โหหมุนหมุนหมุนนะครับหมุนหมุนหมุน อ่ะจังหวะนี้สี่สิบสี่บาทนะครับ Y หนึ่งตัวคุณผู้ชมมาอีกยี่สิบสี่บาท Y หนึ่งตัวครับผมคูณสามอีกเจ็ดสิบสองบาท Y หนึ่งตัวคูณห้าคุณผู้ชมมาอีกสองร้อยยี่สิบบาทสวยๆโอ้โหไหลไม้โอ้โหเปลี่ยนไปที่สามร้อยกับอีกหกสิบบาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ทุนเราก็ถือว่าเป็นทุนหลักร้อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทุนน้อยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพลินๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไปลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้สามสิบสองบาทคุณผู้ชมเบาไปนิดนึงสี่สิบบาท Y สองตัวครับผมคูณสองมาอีกห้าสิบสองบาท Y หนึ่งตัวคูณสามมาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทคุณผู้ชมคูณห้าไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่สองร้อยหกสิบหกบาทคุณผู้ชมอ่ะเนี่ยนะครับพอเรากด auto spin ครบสิบครั้งนะครับเราก็อ่าเราก็มาปั่นอีกห้าครั้งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยไปกด auto spin อีกรอบนะครับก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะเมื่อกี้แอบปรับ bet นิดนึงนะครับไปลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชม โอ้จังหวะนี้ scatter หนึ่งตัวนะครับคูณสองโอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชมหกบาทเท่านั้นเบาเกิน โอเคครับผมครบแล้วเราก็กด auto spin ไปนะครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชม อ่ะมาครับผมโอ้โหจังหวะนี้สามสิบบาทคูณสองโอ้โหคุณผู้ชม เบาไปนิดนึงนะครับเบาไป อาจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมคุณผู้ชมมีโอกาสสองช่องนะครับแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งจ่อลงมาแล้วครับผมมาลุ้นกันโอกาสช่องสุดท้ายโอ้โหไม่เข้าคุณผู้ชมสามบาทไม่เป็นไรเพราะว่า scatter ตกลงมาแบบนี้สวยๆครับผมเข้าฟรีเกมหรือว่า ฟรี spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสิบการหมุนฟรีครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคนปะ ลุยกันครับผมหมุนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ มาโอ้โหคุณผู้ชมเหลือโอกาสอีกแปดครั้งแล้วนะครับเหลือเจ็ดครั้งแล้วนะครับเหลือหกครั้งแล้วคุณผู้ชมไปผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยทีเดียวเหลือสี่ครั้งแล้วโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบบาท วาย สองตัวมาอีกสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท วาย สามตัวคูณหกมาอีกสามร้อยยี่สิบสี่บาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห ได้อยู่นะครับเปลี่ยนไปที่เก้าร้อยสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อโฟกัสเกมกันต่อโอ้โหเหลือหนึ่งครั้งแล้วคุณผู้ชมการหมุนครั้งสุดท้ายก็ไม่มานะครับโคตรจะน่าเสียดายเลยทีเดียวคุณผู้ชมเงินรางวัลรวมของเราเท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อยสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมโอ้โหโคตรจะน่าเสียดายเลยนะครับ อย่างว่านะครับ ถือว่ายังไม่ใช่รอบของเราคุณผู้ชมอ่ะลุยกันต่อนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีเทคนิคนะครับหรือว่ามีช่วงเวลานะครับที่เล่นแล้วแตกดีๆนะครับสามารถแนะนำกันมาได้นะครับผ่านทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมไปโฟกัสเกมกันต่อนะครับทุกคน มาโอ้โหจังหวะนี้ scatter มาทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมเก้าบาทเท่านั้นจังหวะนี้โอ้โห เอาโห scatter มาสองตัวก็ไม่พอครับผมต้องสามตัวเท่านั้นนะครับสำหรับ scatter หรือตัวอักษรจีนสีแดงของเราคุณผู้ชมคูณสามไปเก้าบาทโอ้โหคูณห้าก็ไม่ไหลนะครับไม่เป็นไรปีไปที่สองร้อยหกสิบสี่บาทไปครับผม auto spin ไปสิบทีคุณผู้ชม หมุนไปแล้วครับผมจังหวะนี้สี่สิบสองบาทคุณผู้ชมคูณสองว่าไงครับผมยี่สิบสี่บาทคูณสามโอ้โหหกสิบหกบาทนะครับ ไปครับผมลุยกันต่อทุกคน อือหือ เหมือนจะเริ่มเงียบแล้วนะครับตอนนี้ยังไงเนี่ย จะรอดไหมครับคุณผู้ชม โอ้เหลือหนึ่งอ่าเหลือศูนย์ครั้งแล้วนะครับสำหรับ auto spin ของเราครบแล้วแล้วก็ปั่นมือไปครับผมห้าครั้งนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมเงียบยาวๆเลยทีเดียวครับจังหวะนี้สิบสองบาทคูณสองว่าไงโอ้โห น่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมนึกว่าจะได้ไหลนะครับแต่ว่าไม่ไหล จังหวะนี้หกสิบบาทวายหนึ่งตัวคุณผู้ชมโอ้โหมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทคูณสามมาอีกหนึ่งร้อยแปดบาทครับผมคูณห้าโอ้โหสามสิบบาทวายสองตัวสวยๆมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมกับ scatter ตรงมาแบบนี้ก็แจ่มแจ่มไปดีครับคุณผู้ชมโอ้โห โคตรจะสวยครับผมมา การลุ้นเข้าฟรีเกมครั้งที่สองของเราคุณผู้ชมสิบการหมุนฟรีครับผมจะเป็นยังไงรอบนี้ ไปลุยกันครับผมมา โอ้โหเหลือโอกาสอีกแปดครั้งนะครับคุณผู้ชมตอนนี้หกสิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกเก้าอ่ะหกร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับขอไปด้วยไหลไหมโอ้โหสองร้อยแปดสิบแปดบาทคูณสิบคุณผู้ชมไม่ไหลนะครับสำหรับคูณสิบตีไปที่ หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบสี่บาทคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อจังหวะนี้สิบแปดบาท วาย หนึ่งตัวโอ้โห เบาเกินคุณผู้ชมเบาเกินครับผม โอกาสเลยอีกห้าครั้งนะครับตอนนี้สองร้อยสี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับคูณหกโอ้โหมีไปที่ห้าร้อยยี่สิบแปดบาทคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อโอกาสเราเหลือสี่ครั้งนะครับเหลือสามครั้งแล้ว สี่สิบแปดบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทคูณหกคุณผู้ชมโอ้โหคูณหกไม่ไหลนะครับสามร้อยสามสิบหกบาทโอเคไปครับผมเหลือโอกาสอีกสองครั้ง จังหวะนี้ วาย มาสองตัวคูณสี่มาอีกสี่ร้อยห้าสิบหกบาท วาย หนึ่งตัวคูณหกโอ้โห คุณผู้ชมปีไปที่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ การหมุนเหลือหนึ่งครั้งก่อนจะเป็น last free spin หรือว่าการหมุนครั้งสุดท้ายโอ้โหคุณผู้ชมเงินรางวัลรวมของเราเท่าไหร่ครับผม เงินรางวัลรวมของเราปีไปที่ สองพันสี่ร้อย กับอีกหกบาทนะครับคุณผู้ชม สองพันสี่ร้อยหก บาทถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเราก็ได้กำไรมาพอตัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมวันนี้ทุนหลักร้อยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับช่อง BATG Channel นะครับกับผมบอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ